สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม FreeFire ผมแนะนำร้านนี้เลย CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูก เติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%เพราะร้านค้าจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ทางเพจและไลน์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เพราะเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop กล่องสุ่ม ID หมวก F งบ 99 บาท ซื้อแล้วได้ของ 100%ซึ่งรหัสหมวก F เนี่ยมีโอกาสออก 5%นะครับทุกคน แต่ถ้าสะสมครบ 49 ครั้งการันตีหมวก F ไปเลย และร้านยังรับเติมเพชรใช้เพียง UID เท่านั้น ซึ่งจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และมีรหัส FreeFire ขายในราคาถูกสนใจกดลิงก์เพจ Nooker-zone ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคผมก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย เรามาหาผู้โชคดีสำหรับคลิปนี้กันก่อนเลยนะครับผมนะ เพราะว่าผมได้พูดไปว่าผมจะแจกเพชรนะผมเมื่อครบ 50 ไลค์นะครับผม แต่ว่ามันยังมีอีกหนึ่งคลิปนะครับผมที่ผมยังไม่ได้แจกก็คือคลิปนี้เลยนะครับผมที่ผมบอกไว้ว่าเมื่อถึง 200 ไลค์จะแจกเพชรนะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงนะ ตอนนี้ได้ประมาณ 150 ไลค์แล้วทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์นะผมให้ถึง 200 ไลค์ไวๆผมจะได้แจกนะครับผม ซึ่งคลิปนี้มันถึง 50 ไลค์ตามที่ผมบอกแล้ว ผมก็จะทำการแจกเลยนะครับทุกคน ขั้นตอนแรกผมต้องออกไปจากเกมก่อนแล้วก็มาที่ YouTube นะ ซึ่งเป็นคลิปล่าสุดของผมนะ รีวิวของใหม่ FreeFire นะครับผมซองแมงป่อง เสื้อวินและรวมท่าทางปาร์ตี้นะผมเป็นคลิปนี้เลยนะ โอเคผมก็จะทำการคัดลอกลิงก์นะ ตอนนี้เป็นเวลา 18:23 นะครับทุกคนนะ แล้วก็ทำการมาวางนะครับผมโอเค ซึ่งผมก็จะพยายามลงคลิปประมาณ1 ทุ่มนะครับผม สำหรับในคลิปนี้เนี่ยมีคอมเมนต์อยู่ที่ 34 คอมเมนต์นะครับผมเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ ซึ่ง ต้องขอแสดงความยินดีด้วยถ้าใครได้นะครับทุกคนนะ ก็มาดูกัน เป็นน้องคนนี้นะครับผม G1LKK1C นะครับผม G1LK นะครับผมนี่ครับผมมี ID ด้วย คัดลอกนะครับผมผมก็จะมายังเว็บเติมเกมนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ใส่ UID ไปเลยนะครับทุกคนเข้าสู่ระบบนะครับผมชื่อในเกมก็ชื่อว่าUndead ใช่ปะ ใช่ปะ ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าถ้าอ่านผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะ ผมก็จะทำการเติมเป็นบัตร Garena นะ ผมก็ได้ซื้อบัตร Garena มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำการคัดลอกไปเลยนะครับผมมาครับผมทำการวางไปเลยนะครับผมนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ที่ได้รับเพชรไปด้วยนะครับผม68 เพชรนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากเป็นผู้โชคดีเหมือนน้องคนนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้มีแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับผมทำตามกฎกติกาง่ายๆ3ข้อเหมือนเดิมเลยนะครับผมขั้นตอนที่1นะครับผมกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับผมขั้นตอนที่2ก็คือ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็3คอมเมนต์ UID ได้เลยนะคลิปนี้ขอ100ไลค์นะครับผมแจกเหมือนเดิม100ไลค์นะครับทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาจัดของที่ผมยังไม่ได้จัดไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมนะซึ่งคนอาจจะเห็นเพชรผมเป็นแบบนี้นะ 9,999 เห็นเดี๋ยวนี้มันใช้ได้จริงๆนะเว้ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับทุกคน ซึ่งผมก็จะมาทำการจัดหมัดหรรษานะครับผมคือหมัดนี้นะครับผมเมจิโอนะที่ผมเหลือไว้ในคลิปก่อนที่ผมยังไม่ได้จัดนะ เพราะว่าผมอยากได้หมัดนี้มากหมัดนี้แม่งเท่เป็นหมัดอุกกาบาตนะครับทุกคนหมัดบูมาเตอร์ก็ได้สุ่มไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมาจัดท่าเปิดตัว BlackGod นะครับผมที่เหลือไว้นะครับผม619เพชรครั้งสุดท้ายหมดตู้นั่นเองนะครับทุกคนโอเค ซึ่งเราจะสุ่ม เขาเรียกอะไรวะ11 รอบเนี่ยมันก็เท่าๆกันกับสุ่ม1รอบทีละครั้งนะครับทุกคนนะทีละครั้งมันก็จะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้สุ่มไปแล้วครั้งเดียวนะครับทุกคน เราจะกดการันตีไปเลยดีไหม ถ้าเรากดการันตีไปเลยเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์คืนเพชรแต่ว่าถ้าเราสุ่ม1ครั้งก็คืนเพชรเหมือนกันนั่นแหละนะก็แล้วแต่ดวงว่าเราจะได้เท่าไหร่ผมก็ขออนุญาต กดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยได้แล้ว ไม่ได้จริงๆแต่ว่าได้ครั้งที่เท่าไหร่วะ โอ้โหดูทรงหมดตู้ ทุกคน โอ้โหผมนึกว่ามันจะออกก่อนวะ โอ้โห ไม่ออกก่อนจริงๆด้วย มันเอาผมสุดเลยนะครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าได้หมัดมาในการเหมาหมดตู้1919เพชรนะครับทุกคนก็ทุกคนต้องดูเวลากิจกรรมก่อนนะเนี่ยเหลือแค่29ชั่วโมงผมก็จะพยายามลงให้ไวที่สุดนะในวันนี้แหละนะครับทุกคนนะทุกคนก็เข้ามาชมกันในวันที่9 เมษายนนะครับทุกคนนะเพราะว่ากิจกรรมมันจะหมดแล้วนะครับทุกคน โอเค เราไม่ต้องดูอะไรให้มากมายเนี่ยหมัดมิจิโอพันนะครับทุกคนโคตรเท่อะใส่กับชุด BlackGod นะหมัดเนี้ยมันเท่จริง แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้จัดก็คือ ถ้าเปิดตัว BlackGod นะครับทุกคนเนี่ย699ครั้งสุดท้ายไม่ต้องอะไรมากครับทุกคนกดไปเลย ได้มาแล้วครับทุกคนเป็นไง เนี่ยโคตรเท่อะถ้าเปิดตัว BlackGod นะครับทุกคนต้องไปจัดกันแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้ท่า BlackGod ผมก็อยากได้แหละเพราะว่ากว่ามันจะกลับมาอีกครั้งก็คงอีกนานเลยนะครับผมนะโอเคครับผมเพชรผมก็เหลืออยู่ 7,390 นะครับทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้หมัดมาแล้วนะเป็นการันตีเหมือนกันถ้าเปิดตัวก็การันตีเหมือนกันนะครับทุกคนถือว่าคลิปนี้มาแจกเพชรแล้วกันนะครับทุกคนนะแล้วก็ใครที่อยากได้เพชรก็ทำตามกฎกติกาเหมือนเดิมนะคลิปนี้100ไลค์นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม